โอเค ก็สวัสดีนะครับทุกคนคลิปนี้เนาะก็จะมาสอนวิธีหาเงินจากแอปในมือถือฟรีๆนะครับทุกคนทำง่ายได้จริง แล้วก็ถอนเข้าบัญชีธนาคารได้เลยอ่ะอันนี้ดีมากๆเนาะก็จะให้ดูในส่วนของหลักฐานเนาะที่ผมเองเนี่ยถอนแล้วก็เข้าบัญชีธนาคารแล้วนี่นะครับตามหน้าจอเลยเนาะ อ่าถอนเข้าบัญชีธนาคารนะครับเงินเข้าสองร้อยห้าสิบเจ็ดบาทเรียบร้อยเนาะ ซึ่งในส่วนของแอปนี้เนาะผมจะ ให้ดูในส่วนของการถอนเงินแล้วกัน อ่านี่นะครับบันทึกการถอนเงินซึ่งผมเองก็ทำการถอนเมื่อวานอ่าตอนประมาณหกโมงเกือบทุ่มหนึ่งแล้วก็ประมาณ แปดโมงของวันรุ่งขึ้นเนาะเงินก็เข้าบัญชีธนาคารเลยนี่นะครับสองร้อยห้าสิบเจ็ดบาท อันนี้ก็ถือว่าดีมากๆนะก็คือมีน้อยแอปเนาะที่เราเนี่ย ทำแล้วก็ได้เงินเข้าบัญชีตรงๆเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวมันจะเป็นยังไงเนาะมีวิธีการติดตั้งแบบไหนมีเงื่อนไขยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับผม let's go โอเคเนาะเดี๋ยวเรามาต่อกันเลยถึงวิธีการติดตั้งแอปหาเงินง่ายๆบนมือถือเนาะก็คือในส่วนของแอป Mission Go นั่นเองแอปนี้เนาะให้เพื่อนๆนะครับกดที่ ใต้รายละเอียดคลิปนะจะมีลิงก์ที่ผมใส่ไว้ให้เมื่อกดแล้วจะได้หน้าตาแบบอ่าที่เห็นเลยนะครับ ซึ่งนะครับวิธีการดาวน์โหลดง่ายมากๆนะครับให้ทุกคนเนี่ยมาจิ้มตรงการดาวน์โหลด แบบนี้นะครับทุกคนก็จะเด้งมาที่ในส่วนของ Google Play เนาะจากนั้นเราก็ทำการกดติดตั้งได้เลย อ่าเดี๋ยวรอแป๊บนึงเนาะให้ในส่วนของมือถือเนี่ยทำการติดตั้งแอปให้เรียบร้อย โอเคเนาะเมื่อเราเนี่ยทำการติดตั้งแอป Mission Go เรียบร้อยแล้วเราก็เข้าที่แอปได้เลยนะครับ กดเข้าไปแบบนี้เนาะ จากนั้นนะครับจะมีให้ทำการสมัครเนาะ แนะนำให้กรอกเบอร์มือถือนะครับทุกคนมันจะทำการสมัครแล้วก็ล็อกอินเข้าง่ายที่สุดเนาะให้เรากรอกเบอร์มือถือเลย เมื่อทุกคนเนี่ยทำการกรอกเบอร์เบอร์มือถือเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ทำการกดดำเนินการต่อ ในส่วนของตัวระบบนะครับแอปเขาจะส่งรหัส โอ ที พี มาให้ให้ทุกคนเนี่ยเอารหัส โอ ที พี นะครับที่ได้รับมาเนี่ยกรอกต่อเลยอ่ะ ดำเนินการต่อเนาะ โอเคนะครับตอนนี้ผมก็ได้รับรหัส โอ ที พี เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมขอกรอกก่อนนะ โอเคนะครับผมเมื่อเราเนี่ยกรอกรหัส โอ ที พี เสร็จนะครับ มันก็จะขึ้นหน้าตา แบบนี้ขึ้นมาเนาะ สำคัญนะครับย้ำเลยนะครับทุกคนย้ำเลย ให้เราเนี่ยทำการมากรอกตรงรหัสเชิญนะครับ ซึ่งในส่วนของรหัสเชิญเนี่ยผมจะ ใส่ไว้ให้ที่ใต้รายละเอียดคลิปแล้วก็ที่แสดงอยู่หน้าจอนะครับรหัสก็คือ ศูนย์ ศูนย์ บี หนึ่ง ดี เอ นะครับทุกคนให้กรอกรหัสเชิญอันนี้เข้านะครับเราจะได้เหรียญอ่าได้เหรียญเพื่อเอาไว้ใช้แลกเงินนะครับข้อดีหนึ่งข้อดีข้อดีที่สองนะครับเหมือนมันเป็นเงื่อนไขนะครับของตัวแอปก็คือให้เราเนี่ยจำเป็นจะต้องมีการกรอกรหัสเชิญอ่าถึงจะถอนเงินได้นะครับซึ่งถ้าข้อมูลไม่ถูกต้องหรือผิดอ่ามีอะไรผิดพลาดก็ต้องกราบขออภัยไว้ด้วยซึ่งแอปนี้ผมก็เพิ่งเล่นเองนะครับเพิ่งทำแล้วก็เพิ่งเล่นแล้วก็ถอนเงินได้จริงโอเคนะเดี๋ยวผมจะใส่รหัสเชิญให้ดูนะครับ ศูนย์ ศูนย์เนาะแล้วก็ อ่า B A อ่า บี หนึ่ง นะครับขออภัยด้วย บี หนึ่ง แล้วก็ ดี เอ อ่าให้เพื่อนๆเนี่ยกรอกตามนี้ได้เลยนะครับโอเคเนาะเมื่อทุกคนเนี่ยทำการกรอกรหัสเชิญเรียบร้อยแล้วให้กดยืนยันได้เลยนะครับทุกคนอันนี้ผมจะลองกดให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วกันแต่จริงๆเนี่ยผมมีการกรอกรหัสเชิญเรียบร้อยแล้วนะ ก็ของผมเนี่ยมันจะขึ้นว่า ไม่ได้แล้วซึ่งของผมเองเนี่ยทำการกรอกรหัสเชิญไปแล้วนั่นเองอ่าผมจะทำการกระโดดข้ามไปนะครับ อ่า อันนี้นะครับมันมันก็จะมีในส่วนของภารกิจให้เราทำนะครับเพื่อสะสมเอาเหรียญทองเนี่ยไปแลกเป็นเงินอ่ะ อ่ะประโยชน์สิทธิประโยชน์แรกเลยนะครับของอ่าผู้ที่สมัครใหม่เข้ามาเนาะให้เราเนี่ยนะครับมาทำการกดเริ่มภารกิจนะครับทุกคนตรงนี้นะ อ่าแล้วผมจะมีเทคนิคบอกนะครับอ่าวิธีเหมือนกับโกงนิดนึงนะแต่จริงๆก็ไม่เชิงโกงหรอกเป็นเทคนิคที่ ทำให้เราเนี่ยได้เหรียญไวขึ้นนะครับง่ายๆเนาะให้เรากดเริ่มเนาะเขาบอกว่าให้ไปกดไลค์หน้าเพจ Facebook นะครับให้เรากดเริ่มเลยจากนั้นเมื่อกดเริ่มนะครับมันจะมีปุ่มข้างล่างเนาะให้เริ่มงานกดเลยนะครับปึ๊บนับหนึ่ง สอง สามปุ๊บย่อหน้าลง กดทิ้งกดเข้ามา แล้วเราก็ กดลูกศรนะครับ ย้อนกลับได้เลยนะตรงนี้ ปึ๊บ ทีนี้นะครับ ให้เราเนี่ยมากดดูในส่วนของ ตัวนี้นะครับเห็นไหม อ่ายอดคงเหลือ ก็จะเข้ามาแล้วถ้าเกิดว่าไม่มีเหรียญเข้านะครับให้เรากด refresh แบบนี้นะครับโดยการปัดหน้าจอลงนี่นะครับทำง่ายมากนะ โอเคเนาะเมื่อเราเนี่ยนะครับ ทำภารกิจมือใหม่ตามที่ระบบเขาแนะนำเขาจะมี pop-up แหละแล้วก็ให้เราเนี่ยกดเริ่มภารกิจเราก็ทำตามนั้นได้เลยนะครับซึ่งบางอันเนี่ยตามที่ผมบอกไปแล้วกันเนาะบางอันเนี่ยมันไม่ต้องทำให้มันครบนะครับเรากดเมื่อเด้งเข้าไปในหน้าต่างอีกหน้าต่างหนึ่งเรานับหนึ่ง สอง สามกดทิ้งได้เลยยกตัวอย่างเช่นการกดไลค์เพจ Facebook เนาะกดไลค์ Instagram อ่าหรือว่าช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆอ่าอันนี้เนาะใครมีไม่มียังไงก็คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนข้อมูลกันละกันว่าทำได้ไม่ได้เนาะก็ผมใช้วิธีการนี้นะครับก็ได้เหรียญทองมาฟรีๆเลยแล้วก็รวมถึงอันนี้เป็นเทคนิคแล้วกันเนาะเป็นเทคนิคที่ผมใช้นะครับรวมถึงการเข้าไปเล่นเกมอ่าเล็กๆน้อยๆเนาะอ่ายกตัวอย่างเช่นนะครับอ่าตอนนี้แอปมันเริ่มค้างแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นเทคนิคเนาะให้เราเนี่ยกดออกจากแอปปึ๊บเข้าแอปใหม่โอเคเนาะอ่าประมาณนี้แล้วก็แอปเนี่ยมันก็จะทำงานได้ลื่นขึ้นยกตัวอย่างเช่นเนาะในส่วนของการเอ่ออ่าเล่นเกมนะครับเกมบนหน้าเว็บดูโฆษณาและรับรางวัลที่เหรียญน้อยๆพวกนี้เกมสบายๆนะครับเป็นการที่เราเนี่ยไม่ต้องดาวน์โหลดแอปนะครับติดตั้งลงเครื่องแล้วก็เล่นให้ครบจำนวนที่เขากำหนดซึ่งตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะใช้วิธีการที่ผมแนะนำได้คือเมื่อเด้งไปอีกหน้าต่างหนึ่งให้เรากดหนึ่ง สอง สามแล้วก็ปัดทิ้งแล้วก็เข้ามาดูเหรียญนะครับวิธีการเข้ามาดูเหรียญนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายในส่วนของเมนูตรงนี้ให้เลยนะครับเมนูแรกนะครับตรงนี้นะตรงที่รูปมือชี้นะครับเป็นการรวมภารกิจต่างๆนะครับก็ค่อนข้างเยอะนะทุกคนก็มีสะสมจำนวนมากจำนวนน้อยเนาะทำตามเงื่อนไขเขาให้ครบแล้วก็เมนูที่สองนะครับเป็นการเช็คนะครับว่าเราเนี่ยทำภารกิจแล้วก็ได้รับเหรียญจำนวนเท่าใดบ้างนี่นะครับตอนนี้ผมก็ได้สี่ร้อยเหรียญแล้วนะครับอันนี้ก็คือเป็น ไอ ดี ใหม่ที่ผมสมัครแล้วก็มาทำการทดลองให้ทุกคนดูนะครับวิธีการสมัครการติดตั้งนั่นเองอ่ะก็มีดูโฆษณาแล้วก็รับรางวัลโอ้ได้สามร้อยเลยนะแล้วก็ติดตามเพจ Facebook อ่ะอีกหนึ่งร้อยนะครับตอนนี้ได้สี่ร้อยเหรียญแล้วทีนี้เมนูต่อไปนะครับเป็นเมนูรูปกระเป๋าเงินแล้วมีตัว S ดอลลาร์ตรงนี้เนาะเป็นการถอนเงินนะครับทุกคนถอนเงินเป็นเงินบาทเข้าบัญชีธนาคารได้โดยตรงๆนะครับแล้วก็จะมีหมายเหตุการถอนเนาะตรงนี้ก็อ่านแล้วก็ทำความเข้าใจนะครับให้ชัดเจนก่อนนะครับไม่เข้าใจตรงไหนก็คอมเมนต์สอบถามผมเข้ามาได้นะครับอันแรกนะครับก็คือในส่วนของเวลาของการที่เราสามารถจะถอนเงินนะก็คือ เก้าโมงครึ่งถึง แปด โมงอ่า sorry นะครับถึงหกโมงเย็นตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ซึ่งผมเองเนี่ยถอนไปเมื่อวันจันทร์นะครับตอนหกโมงเย็นรุ่งเช้าวันอังคารแปดโมง เงินเข้าแล้วนะครับก็ถือว่าไวใช้ได้นะแล้วก็ข้อดีเลยคือถอนเข้าธนาคารได้ ตรงนี้เนาะก็มีเงื่อนไขอื่นๆอีกมากมายก็ลองไปศึกษาดูนะครับทุกคน ทีนี้เนาะในส่วนของการสะสมเหรียญทองมันจะมีจำนวนนะครับ เริ่มจากตรงนี้นะครับมีสี่ช่องด้วยกันช่องแรกนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พัน เหรียญทองได้สองร้อยห้าสิบเจ็ดบาทนะครับแล้วก็ สองหมื่น เหรียญทองเนาะสามร้อยหกสิบแปดบาท อันนี้คือ สี่หมื่น เหรียญทองเจ็ดร้อยสามสิบหกบาทสูงสุดนะครับ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ บาทก็คือ หนึ่งแสน เหรียญทองนะครับใช่ไหม อ่าหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนโอเคอันนี้เนาะ อ่ะทีนี้ในส่วนของ เมื่อทุกคนเนี่ยทำการ สมัครนะครับทำวิธีการตามคลิปเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันจะมีรหัสเชิญของเรานะครับอ่าอันนี้คือรหัสเชิญของเราเราสามารถที่จะนะครับ อ่า copy ตรงเนี้ยไปวางไว้ใน ไลน์ นะครับหรือส่งให้กับเพื่อนๆคนอื่นต่อเนาะคนที่สนใจอ่าเราก็ให้เขาสมัครตามในวิดีโอนี้เนาะแล้วก็ใส่รหัสเชิญของเราเราก็จะได้นะครับรับคะแนนเนี่ย ห้าสิบคะแนนนะครับแล้วก็รวมถึงคอมมิชชั่นนะครับจากที่เขาทำภารกิจอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับอันนี้ก็มาทำกันเยอะๆนะหรือจะสามารถกดแชร์ตรงนี้นะครับกด Copy เลยมันจะมีลิงก์ของแอปพร้อมกับรหัสเชิญของเราเป็นข้อมูลเนี่ย เราก็ Copy ไปใส่ไว้ใน ไลน์ แล้วก็ส่งให้คนอื่นต่อได้นะครับผมโอเคเนาะ อ่ะ อันนี้นะครับถือว่า น่าจะบอกรายละเอียดเงื่อนไข ต่างๆครบถ้วนเนาะ อ่าโอเคทีนี้นะครับเดี๋ยวในส่วนของการถอนเงินนะครับ แล้วก็ใส่พวกบัญชีอะไรต่างๆพวกเนี้ยเดี๋ยวผมขอ ติดไว้ก่อนเพราะว่าผมไม่ได้อัดคลิปไว้นะช่วงเวลาการถอนเพราะนั้นเป็นช่วงที่ผมเนี่ยทำการทดลองอยู่ไม่ทราบว่าหรือว่าไม่รู้ว่ามันจะได้จริงไหมก็เลยไม่ได้อัดคลิปไว้นะครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่าทำครบเงื่อนไขเขาครบจำนวนเหรียญทองนะครับซึ่งคาดว่าน่าจะจะเร็วๆนี้ไม่ใช้เวลานานเดี๋ยวจะมาทำคลิปที่สองนะครับเป็นคลิปของวิธีการนะครับกรอกบัญชีธนาคารแล้วก็ถอนเงินให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยได้ดูกันอีกครั้งหนึ่งโอเคเนาะสำหรับในส่วนของ แอปนี้นะครับอ่าแอป Mission Go อ่าแอปหาเงินฟรีๆบนมือถือทำง่ายได้จริงถอนเข้าบัญชีตรงๆนะครับอันนี้ก็ ถือว่า very good มากนะครับอ่าถือว่าดีมากๆนะมีน้อยแอปที่จะถอนเข้าบัญชีธนาคารของเรา ตรงๆได้เป็นเงินบาทด้วยอ่ะโอเคเนาะก็ถ้าเกิดว่าคลิปนี้มีอะไรผิดพลาดตรงไหนหรือว่าใช้ถ้อยคำไม่เหมาะสมยังไงก็ต้องกราบขออภัยด้วยแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครนะครับติดปัญหาตรงไหนนะครับไม่เข้าใจนะครับหรือทำอะไรไม่ได้ตรงไหนก็คอมเมนต์สอบถามเข้ามาได้คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีสวีดัสครับผมบ๊ายบาย